อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อยเหรอ
อร่อย อร่อย อร่อย
คุณแม่ครับคุณแม่จำได้ไหมอะตอนออฟเด็กๆตอนพี่แอฟเด็กๆพี่ยูเด็กๆเงี้ยคุณแม่เคยตีเป้า
เคยตีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ไม่น่าจะโดนนะ
โอ้โห
เด็กๆ ถ้าโตหน่อยแล้วก็
เคยตีปะ
อะไร ด้วยมือนี่แหละ
มือเหรอ
มือนี่แหละ
จริงเหรอพี่แอฟ
จริง ไม่ได้ตีด้วยไม้เราตีด้วยมือนี่แหละ
คุณแม่นะตอนเด็กๆนะออฟอะอะไรอยู่ใกล้มือตีหมดเลย
ตีหยิบมาตีหมดเลย โอ้อันนี้ก็โดน
ลองหยิบมาดิตียังไง
เจ็บ เจ็บนะเนี่ยจะบอกให้รู้นะ
อ้าวทีตัวเองตีไม่เห็นรู้เลยว่าเจ็บ
เจ็บ ก็กำลังโมโห
<laughs> เอาจำได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อะไรเลยหรือปะ
อืม
เวลาตีนะห้ามร้องไห้อีก
ห้ามร้องไห้อีก
แล้วก็ตีให้หยุดด้วย
ตีแล้วหยุดไหม
ใครจะหยุดนะมันเจ็บว่ะ
นี่นี่นี่ร้องดีนะตีอีก
<laughs> แล้วตัวเองบอกไม่เคยตี
อืม
ตกลงจำได้ยัง
จำได้แล้วจำได้แล้ว <laughs> หยุดนะ บอกให้หยุดนะ ก็ไม่ค่อยอยากจะหยุดกัน
อ้าว
ก็ยัง
ก็มันเจ็บว่ะ